สวัสดีครับท่านผู้ชมก่อนเร็ว สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับวันนี้ป้าตั้มมาที่ที่ไหนครับรู้ไหมครับนี่ป้าบอกให้
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ที่ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติธรณีวิทยาเฉลิมพระเกียรตินะครับ ภาษาอังกฤษว่า National Geological Museum เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับมีอะไรดูบ้างนะครับ ไปลุย อุ้ย เจอยังตัวแรกดูสิ เนี่ยโหตัวใหญ่เลย
ชมหรือยังว่าวันนี้มาไหนเนี่ย
บอกแล้วบอกแล้ว
ไป
ตัวใหญ่เลยอ่ะพันอะไรเนี่ยลองดูเขามีป้ายด้วยบัตตัน ดูนะมีป้ายด้วยเราดูนะ พันเอาไม่ใช่ ป้ายชื่อหินไม่ใช่พันไดโนเสาร์
พันอะไรลูก ตันรู้จักไหมอันนี้พันอะไร ระวังครับ ระวังไม่ให้ขึ้นไปปีนนะลูกบอสตัน โนโน บอสตันครับมือเลอะแล้ว
ไปดูในเขาดูข้างในดีกว่าปะ
ไปข้างในดีกว่าปะลูกปะ
ไปขึ้นเหมือนพี่
เขาไม่ให้ปีนลูก ไม่เอามือเลอะหมดแล้วครับ
มาเดี๋ยวว่าปิดนะข้างในอ่ะ
ไปดูข้างในก่อน
ระวังระวังหัวกระแทกเขาตั้น
ไม่เอาเดี๋ยวไปดูข้างในก่อนไม่เอา
มา
เช็ดมือก่อนเช็ดมือ
ที่จะเป็นด้านธรณีนะครับผมก็จะมี หินต่างๆบอกนะครับว่าหินอันนี้เป็นหินชื่ออะไรนะครับให้เราได้ศึกษากันนะครับ
ชี้ชี้
โอ้ยตัวอะไรอ่ะเจออีกแล้ว
ดำเลยลุย ว้าวเหมือนเสื้อใครเอ่ย
ชื่อหินต่างๆนะครับอันนี้ แอนดิไซต์เป็นอย่างนี้
เหมือนเสื้อใครเอ่ย
แกรนิตอันนี้
Boston ครับดูซิเหมือนกันไหมให้ป๊าป๊าถ่ายเร็ว
ว้าวเจอแล้วทีเล็กหรือเปล่าเหรอไหน
โอเค ว้าว
ว้าว ไหน
เหมือนกันเลยใส่เสื้อด้วยโอเค
เหมือนเสื้อเลย เสื้อสิ ต้องใส่เสื้อทีเล็กเหมือนกันครับอืม
ไปครับ
น้ำอ่ะ มีครีบที่หลังด้วยชื่ออะไรตัวเนี้ยสไปโนซอรัสเนอะ อยู่ในน้ำเหรอ เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำใช่ไหมไดโนเสาร์ครึ่งบกครึ่งน้ำนี่ สไปโนซอรัสใช่ อ๋อมีฟอสซิลด้วย ให้เด็กขุดๆกันนะ ไป
เข้าไปเข้าไปดูก่อนลูก
เนี่ยเดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวค่อยมา
อืมเดี๋ยวค่อยมาเข้าไปดูก่อนเดี๋ยวปิด
โอ้โห หัวกะโหลกอันใหญ่เลย โอ้ ฟันหักแล้วเด็กไหนเด็กเข้าไปอยู่กันเยอะ หยิบฟันขึ้นมาดูซิฟันหักหรือเปล่า ใช่ มีเด็กเข้าไปกันเยอะไงฟันทำฟันเขาหักเลยเนี่ย เขาไม่ระวังไงลูก ไปออกมาดีกว่า
ถ่ายรูปก่อนมา ถ่ายรูปไหม เฮ้ย เฮ้ยต่อฟันให้ไดโนเสาร์ด้วยลูก
อืม
ตอนนี้เราก็เข้ามาในตัวอาคารพิพิธภัณฑ์แล้วนะครับ
คะ บอสคะ ได้คะ เอ๊ะมามามิ
มีให้ความรู้เนี่ยนะวิดีโอให้ความรู้ด้วย
ไปครับลุย
ในส่วนของค่าเข้าชมนะครับผม ผู้ใหญ่อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับ คนละ สามสิบบาทนะครับ เด็กอายุ สิบสามถึงยี่สิบ ปีนะครับ สิบ บาทครับ ส่วนเด็กอายุต่ำกว่า สิบสาม ปีก็เข้าฟรีครับ ผู้ใหญ่ คนชรานะครับ อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปก็เข้าฟรีเหมือนกันนะครับ
โก้
ห้องนี้ก็จะเป็นห้องเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่เก้าของพวกเราชาวไทยนะครับ
อันนี้ก็จะเป็น ในส่วนของมนุษย์ยุคหินนะครับ ขอตั้นเร็วโอ้โห บอกท่านผู้ชมซิมีอะไรบ้างเนี่ย มีจระเข้ด้วยจระเข้โบราณเนอะ ตะโขงโบราณเนี่ย ไดโนเสาร์เต็มเลยเนอะปะพาท่านผู้ชมไปดูซิมีอะไรบ้าง อันนี้เป็น อ่าโลกโบราณเนอะ ในยุคโบราณ มีไดโนเสาร์อยู่ด้วยนะครับใช่ไหม โอ้โครงกระดูกไดโนเสาร์ด้วย โอ้มีโครงกระดูกเต็มเลยเนอะ ไดโนเสาร์กระดิกหางด้วยนะ เข้าไปเลยในส่วนนี้ก็เป็นของ หินต่างๆเนอะ ที่เที่ยวต่างๆ โอ้ไดโนเสาร์ นี่จะมีหินต่างๆให้เด็กเด็กๆได้ดูกันนะครับ ใช่ไหมไหนดูซิมีหินอะไรบ้างดูป่ะ โอ้หินเต็มเลย หินซีด อันนี้หินอะไรหินนาย หินบะซอ นี่หินปูน หินแต่ละชนิดก็มีประโยชน์ต่างๆกันนะ ลองไปเดินดูต่อนะครับมีอะไรอีกนะครับ โอ้ เจอไดโนเสาร์แล้วนะครับ อันนี้สยาม โมไทแรนัสนะครับผมโอ้ ตัวใหญ่มากเลย นี่ตัวเล็กๆ ไม่กลัวแล้วครับเดี๋ยวนี้
ตัวใหญ่ด้วยมันด้วยนี่ตัวใหญ่ด้วยมัน เอ๊ะเห็นหาง
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้
อ๋อเนสจะมีตัวใหญ่ หวายตัวใหญ่จังเลย
ตัวใหญ่มากเลย กลัวไหมป้าตั้นป้าตั้นกลัวไหมไดโนเสาร์
ไม่กลัว
ไม่กลัวนะ ตอนเด็กกลัว
เนสกลัวไหม เออเนสไม่กลัว ไม่กลัว
ครับ เฮ้ยข้างล่างมีจระเข้ด้วยนี่ โอ้สวยจังเลย มีน้ำตกด้วยเนอะ ว้าว
เรา
ว้าวว้าวว้าว
โคตรโคตร โคตร
อันนี้ตัวนี้นะครับชื่อ ภูเวียงโกซอรัสเซลินทอนเน่นะครับผม ตัวใหญ่มากเลยนะครับ
จระเข้จริงหรือจระเข้ปลอม
ปลอมของปลอมทั้งนั้นเลยลูก
ของปลอมทำไม
มันสูญพันธุ์หมดแล้วไง
ต้องถึงพันด้วย
อ๋ออากาศโลกเปลี่ยนแปลงอะลูกมันก็เลยตายหมดเลยอะครับ
ตายหมดเลยอ่ะ
อากาศมันเปลี่ยนแปลงอะมันหนาวเกินไปอะเป็นยุคน้ำแข็งอะ
มัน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 เลยก็เป็นแบบนี้
ใช่ตายหมดเลย ตอนลงไปดูข้างล่างอีกแล้วทีนึงปะ เดินลงไปดูเร็วพาท่านผู้ชมไปดูแล้วระวังค่อยๆเดินลงไม่ต้องวิ่งมาก ทางนี้ทางนี้สั้นทางนี้ ไหนที่มีตัวอะไรบ้างให้ท่านผู้ชมดูหน่อยเร็ว ตัวนี้ชื่อว่าอะไรเนี่ยอ๋อ สยามโมซอรัส สุที ธรณี อ๋อนี่ ไม่เป็นไดโนเสาร์ในในประเทศไทย Boston มานี่เร็ว Boston มานี่เร็วเขาถ่ายรูปกันอยู่ลูก อันนี้จระเข้โบราณครับ
มันใช้ไทยจระเข้ล้มอ่ะ
ไม่ได้ล้มหรอกลูกมันเงยหัวขึ้นมาดูไงมีอะไรหรือเปล่าเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ไงจระเข้โบราณเนี่ย เห็นไหม โอ้ตัวใหญ่เลยนะ เต่าโบราณก็มีนะเต่าโบราณ ต่อโบราณ
ไอ้เต่าโบราณมีฟันแหลมกันน่ะ
อ๋อเอาไว้กินสัตว์ตัวอื่นไง อันนี้ก็คือภาพโดยรวมนะครับ ของไดโนเสาร์ยักษ์ เนี่ย ใช่
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูโซนในการขุดเหมืองแร่กันนะครับ
โอ้เป็นเหมืองใต้ดินนะครับอันนี้เขาจำลองเหมืองใต้ดินมาให้ดูนะว่าเป็นยังไงเวลาขุดเข้าไปใต้ดินนะเนอะ เขาจะมีเสาไว้รองรับน้ำหนักดินข้างบนนะครับ เป็นระยะระยะแล้วก็ขุดไปหาแร่ใช่ไหมที่เราต้องการเอาไปใช้ประโยชน์
ลูกมา ท่านครับมาทางนี้ลูก
นี่มีลิฟต์ด้วยมาตั้ง นี่เป็นลิฟต์จำลองนะครับสำหรับ เวลา
ผลแรก
ขนแร่ขึ้นลงนะครับให้คนงานขึ้นลงนะครับ
อ่าลูกมาเร็วลงมาเร็ว โอเค
นี่อุปกรณ์ในการสำรวจแร่นะครับผม มีหมวกนิรภัยด้วยมาตั้งดูสิ มีเทปวัดระยะด้วยนะมีไฟฉายใช่ไหม
โนโนโน
เข็มทิศ
ห้ามจับ
ห้ามจับห้ามจับ แล้วก็มีพวกแฉลงมีค้อนปอนใช่ไหมไว้ทุบหินทุบแร่รองเท้านิรภัยด้วยนะการของเราใส่เท้ามีพลั่วด้วยไว้ขุดดินใช่ไหม โอ้โหดีจังเลยอ่ะ
สำรวจสิมีอะไร
สำรวจสิไปแล้วเราต้องสำรวจกันนะ
มาเร็วมามาสำรวจน้อง
โอ้ไปแล้ว ดูสิเราเจอแร่อะไรบ้างหรือเปล่า นี่เขามีไฟเป็นระยะระยะนะครับจะได้ดูทางได้ใช่ไหม แต่พื้นนี่เป็นไม่ได้จำลองมาเป็นพื้นธรรมดา โอ้มืดมากเลยตรงนี้ อืม มาแล้วตามมาแล้ว มียิงปืนด้วยเหรอ
คือ เฟลสปาร์หรือแร่ฟันม้า
โหยิงปืน
ไปเรียนแล้วไปเรียน
ข้อ สาม แร่ที่เกิดเป็นผลึกสีเหลืองจนถึงสีเหลืองอมเขียว
โอ้โดนใจเลย
ไหนยิงแรกยิบซ้ำสิลูก
และโปร่ง ความแข็งเท่ากับควอตซ์คือแร่ใด
มี กติกาก่อนเล่นนี่เริ่มเล่นเกม
มีปืนด้วย
อันนี้ใช้ได้หรือเปล่า
เสียแล้วมั้งอันนี้
ตอบคือ
ให้ยิงปืนนะว่าแบบแร่ไหน เป็นแร่อะไรแล้วถ้าเรายิงปืนให้โดนใช่ไหมอ๋ออย่างนี้นี่เอง
ข้อหนึ่งแร่อะไรมีปริมาณมากที่สุด
แต่อันนี้มันเสียอยู่นะ
และสามารถ ชัดเจนกับกรดเกลือเจือจาง
สนุกใหญ่นะอันนี้ มีปืนให้ยิงแร่ต่างๆด้วยนะครับให้ตอบให้ถูก โอ้โห หยกใหญ่
มันไม่ตรงด้วยมันยิงไม่ถูกอ่ะ
มันจะด้านยิง
ใช่ใช่
ยิงขูดเลย
ครับ
คำตอบก็คือแคลไซต์
ต่างๆให้ดูด้วยนะครับนี่ครับมาตั้งครับ
ออก ออกไปยัง
มีแร่ต่างๆให้ดูด้วยนะครับ
เนี่ยต้องมาอ่านตรงนี้ก่อนจะไปเล่นได้หรือเปล่า
อุ้ยอันนี้ดู เทอร์คอยสวยมากเลยดูสิตั้ง
ว้าว เยอะเยอะ
เนี่ยต้องอ่านตรงนี้ก่อนว่าถึงจะไปเล่นได้
สีน้ำเงินกับสีเขียว ก็ยังไม่ได้นะเพราะว่า
เนี่ยต้านยิบซ้ำลูก
ยังไม่มี ยิปซัมนะครับหรือเซเลไนท์นะครับ
นั่นมันได้ตอนไหน
เหมืองหาบได้แก่เหมืองที่ใช้แรงคนขุดเปิดหน้าดินอ่อน
นี่ครับโอ้โห ในเหมืองแร่เขาจะมีรถนะครับรถไฟครับรถไฟนะครับ
ใช้เครื่องมือง่ายๆคือจอบ
เราบรรทุกแร่ไปนะครับผม
ชะแลง และบุ้งกี๋
ก็ไปตามรางนะครับ
ปลาอุ้มหน่อย
ไม่ได้ให้ขึ้นให้โชว์เฉยๆลูกขนแร่ยังไงนะนี่แต่หาบก็แค่คนหาบนะ ไปเดินต่อไป อืม นี่เหมืองแร่นะครับ จะภาพรูปจำลองเหมืองแร่ นี่เหมืองอุโมงค์ต้องขุดอุโมงค์เข้าไปนะครับในภูเขา นี่จะได้แร่ออกมาครับจากที่เราเดินอยู่เนี่ยนะครับ
ที่ทำจากเหล็กกล้าซึ่งสกัดจากแร่เหล็กเช่นแร่แมกนีไทต์
อันนี้เป็นเหมือง ที่ต้องอยู่ลอยอยู่เหนือน้ำนะครับ
แผ่นฉนวนของเตารีด
เรียกว่าเหมืองอะไรนะครับ
ที่ต่อระหว่างขนด้านคาน
เหมืองเรือขุดนะครับผม
กับตัวเตารีดที่มีลักษณะเหมือนกระดาษอัดแข็งมีความแข็งแรง
อันนี้จะเป็น
และให้
ชั้นนะครับสำหรับแสดงว่าหินแต่ละอย่างนี่มีประโยชน์ยังไงนะครับ
ที่นำมาทำ
หินแมกนีไทต์เอาไว้ทำแม่เหล็กนะครับผม
คุณ
ส่วนหินมาคาไลหรือ อะซูไลนะครับเป็นสินแร่ทองแดงนะครับใช้ทำในการทำอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆนะครับสีฟ้าเนี่ยนะครับ
ด้าน
อันนี้แร่ แคลไซต์นะครับทำทำปูนซีเมนต์ปูนขาวนะครับผสมในเครื่องเคลือบดินเผาเห็นไหมครับ
ซึ่งยังมีส่วน
ตอนนี้แร่ควอตซ์นะครับผมใช้ในอุตสาหกรรมทำแก้วนะครับผมวัสดุขัดสีเครื่องประดับนะครับ อันนี้แร่ฟอสเฟตทำปุ๋ยนะครับของซักฟอกวัตถุระเบิดวัตถุไฟก็ได้นะ
ไม่ได้เพียงเท่า
อันนี้แร่ทัก
มากมายหลายประการ
นะครับ สำหรับทำเครื่องสุขภัณฑ์นะครับผม
วัตถุดิบหลักของผลิตภัณฑ์
อันนี้แร่ไมก้า
อีกทั้งยังเป็นตัวขับเคลื่อน
ครับ ทำเป็นฉนวนไฟฟ้านะครับผม
คุณค่าและประโยชน์
แล้วก็ใช้ทำเครื่องสำอางได้ด้วย
อีกมากมายมหาศาล
อันนี้ทรายแก้วนะครับใช้ทำเครื่องแก้วได้
และแร่
แร่ดินขาวนะครับทำเครื่องปั้นดินเผา
ค่าที่สุด
แร่สเปกคูลาไลนะครับ เป็นแร่เหล็กนะครับ ชนิดหนึ่ง ใช้ทำน็อตได้นะครับ แร่ฟลูออไรด์นะครับใช้ในการถลุงเหล็กนะครับ หินชอล์กนะครับใช้ในการทำชอล์กเขียนกระดานนะครับ สมัยนี้ไม่ค่อยได้มีนะครับใช้ปากกาเมจิกกันหมดแล้วนะครับ เป็นศูนย์ปฏิบัติการธรณีพิบัติภัยนะครับ แสดงถึง ภัยพิบัติต่างๆนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นด้านพายุนะครับผมเสียงดังมากเลย โอ้ สึนามิ ป้องกันยังไงครับไม่มีสึนามิเกิดขึ้นโอ้โห อันนี้แผ่นดินไหว จำลองแผ่นดินไหวนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องจำลองแผ่นดินไหวนะครับให้เด็กๆได้เรียนรู้นะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับผมจะกดปุ่มแล้วนะครับลองดูนะครับ ลองดูครับว่าตั้งแผ่นดินไหวเป็นยังไงนะครับจับราวดีๆนะครับเดี๋ยวมันจะ โยกกันนะครับ เออเอาแล้วเอาแล้วเต็มตัวแล้วสองลิตรแล้ว โอ้ดูดูภาพดูภาพเราเป็นยังไงมั่งดูภาพ เริ่มสั่นแล้วเริ่มสั่นแล้ว สี่ลิตรแล้วอันนี้ ห้าลิตรแล้ว สั่นมากเลยหกลิตรแล้วโห เจ็ดลิตร สั่นไหมลูกสั่นไหม สั่นไหม โอ้โอ้โอ้โยกใหญ่เลยโอ้โยกใหญ่เลย โอ้ โยกมากเลยเนอะ ระหว่างทางขึ้นนะครับนิทรรศการก็จะมีภาพไดโนเสาร์นะครับเต็มไปหมดเลยนะครับ ว้าวสวยจังเลย อันนี้ก็จะเป็น นิทรรศการนะครับเกี่ยวกับด้านปิโตรเลียมนะครับให้เด็กๆได้ดูนะครับ นี่จะเป็นแท่นขุดเจาะน้ำมันนะครับ นี่เห็นไหมเขาต้องขุดไปลึกเลยนะถึงได้น้ำมันมาใช้เห็นปะ ในกลางทะเลเลยนะแท่นขุดเจาะ มีทั้งบนบกและในทะเลเลยนะครับ นี่ ผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมนะครับก็เอามาใช้ประโยชน์ต่างๆได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทำพลาสติกนะครับผมอุปกรณ์ในรถยนต์สีนะครับผม วัสดุในใช้ในการบินนะครับอากาศยาน พลาสติก ฉนวนนะครับ ฉนวนต่างๆในการหุ้มสายไฟ ท่อ พี วี ซี นะครับแล้วก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ ครับ จะจำลองให้ดูนะครับว่าน้ำมันที่เราขุดได้เนี่ยก็เอามาส่งให้ทาง โรงงานผลิตไฟฟ้าและเป็นน้ำมันนะครับให้ปั่นไฟฟ้านะครับเอาไปให้ บ้านเรือนได้ใช้ไฟฟ้ากันนะครับโอ้โหเห็นไหม ต้องใช้ไฟอย่างประหยัดนะครับเดี๋ยวน้ำมันหมดแล้วเราไม่มีไฟฟ้าใช้กันนะครับ พลังงาน ที่มาจากปิโตรเลียมนะครับจะมีอย่างอื่นด้วยนะครับเช่นพลังงานจากน้ำนะครับ พลังงานจาก ปฏิกิริยานิวเคลียร์นะครับพลังงานลม พลังน้ำขึ้นลงนะครับ พลังงานความร้อนใต้พิภพนะครับแล้วก็พลังงานแสงอาทิตย์ด้วยนะครับ อันนี้ จำลองมาจากพลังงานน้ำนะครับใช้น้ำหมุน ไดนาโมนะครับในการปั่นไฟนะครับ
โยกยกขึ้นยกลงยกขึ้นยกลง
อันนี้เป็นการ ทำน้ำบาดาลนะครับ ตามต่างจังหวัดนะครับก็จะใช้อย่างเงี้ยครับสูบน้ำขึ้นมาจากใต้ผิวดินนะครับ ลองทำดูนะครับที่ได้หรือเปล่า ต้องทำเร็วๆหรือเปล่า ไม่มีน้ำขึ้นมาเลย
อืมลำบาก
เอาที่ป้าดูให้สิ ยกสุดหรือเปล่านะตอนนี้มาปล่อยก่อน
เนี่ยนี่ได้แล้ว
อ่ะมาแล้วมีได้แล้วเอาตรงนี้ไปดูมามีแล้วดูของมีอ่ะ
ตรงนี้เร็ว มาตรงนี้ เออมาตรงนี้นี่
ระวังหน้ากระแทกนะ อือหือ
มาตรงนี้มาตรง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 นี้ตรงนี้ตรงนี้เอออ่ะทำอืม อืมเก่ง
โอ้โหเนี่ย ตอนตอนไปต่างจังหวัดต้องใช้อย่างนี้นะครับในการอาบน้ำรู้ป่ะ โยกโยกอย่างเงี้ยแล้วก็เอาถังไปรอง ปั๊มน้ำขึ้นมานะครับ สนุกใหญ่สนุกใหญ่ โอ้โหทางเดินไฟสวยมากเลยนะครับ เหมือนวาร์ปเลย พอเจอที่เล่นก็ต้องเล่นนะครับเด็กๆเป็นธรรมดานะครับ โอ้วาดรูปเหรอ วาดไหมระบายสีไหมเนี่ยมีนี้ว่างๆอ่ะหยิบมาสิอันเนี้ยเห็นไหม อ่ะหยิบมาระบายเลยสีเต็มเลย ขอตัวมาตั้นวาดรูปกันนะครับ สวัสดีครับเร็ว
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้มาตั้นก็มาที่พามาเที่ยวเรียบร้อยแล้วนะครับขอตัวไปเล่นก่อนนะครับบ๊ายบายท่านผู้ชมเร็ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายขอตัว
เฮ้ยไม่แค่เสียงเสียงอ่ะ
ขอตัวเล่นก่อนนะครับ บ๊ายบายนู่นด้วยบ๊ายบายบ๊ายบายวันหลังมาเที่ยวใหม่นะครับได้ความรู้เยอะไหมครับ เยอะปะไปแล้วนะ